ผมกำลังเข้าไปเกมอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ผมกำลังเข้าไปเกมอะไรเนี่ย ฮะ นี่อย่าบอกนะว่ามันเป็นเกมแข่งขัน ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าขยับแล้วตาย เพราะฉะนั้นกฎก็คือต้องวิ่งไปถึงตัวกระต่ายครับ โอเค จังหวะนี้หยุดก่อน โอ้โห นี่ไงครับ ก็เริ่มเป็นแบบ มีคนตายแล้วครับผม เพราะว่าเผลอขยับ ผมจำได้ว่าผมเคยดูวิดีโอเกี่ยวกับหนังใหม่ล่าสุดก็คือ Squid Game ก็แบบเป็นเกมลุ้นตายนะครับผม ก็แบบจะมีหลายแบบเล่นเกมมันมีหลายประเภท ก็แบบประเภทที่หนึ่งคือ วิ่ง วิ่งให้ถึงเส้นชัย ขณะที่เด็กน้อยเขานับเล่น A E I O U นะครับ ก็เกมที่สองก็ มีนั่นก็แบบบางทีก็มีชักเขย่อ เกมที่สามก็แบบลูกแก้ว เกมที่สี่ก็ ผมจำไม่ได้ไม่ค่อยดูนะ เพราะว่ามันมีหลายเกม แต่ผมจำฉากแบบนี้ได้นะครับ โอเค ใกล้ถึงแล้ว วิ่ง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 แล้วก็หยุด ใกล้ถึงแล้วแหละ เดินไปอีกหน่อย โอเค จังหวะนี้ หยุด ไม่นะ หมดเวลาก่อนเหรอ เราอยู่ลำดับที่5ในนี้เหรอ เอาล่ะครับ แค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ แล้วผมก็จะได้ทำคลิปออกมาใหม่ๆนะครับ เพราะว่าคลิปบางทีอาจจะนานอยู่ก็โปรดให้อภัยด้วยนะครับ มันอาจจะมีผลดีหรือผลเสียก็ได้นะครับ
คนหญิงคนหญิง